Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า วิลเชียร์ไม่ปัดโอกาส return ปืน แจ็ควิลเชียร์อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ ไม่ปฏิเสธโอกาสกลับไปลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอีกครั้งในอนาคตข้างหน้า ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ยังไร้สังกัด นับตั้งแต่แยกทางกับบอร์นมัธหลังจบซีซั่นล่าสุด โดยเขาได้รับโอกาสลงซ้อมกับปืนใหญ่ เพื่อเรียกความฟิตในตอนนี้ อาร์เซนอลอาจต้องมองหาทางเสริมแดนกลางตอนปีใหม่ เพราะโทมัส ปาเต และโมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ ต้องไปช่วยกาน่าและอียิปต์ในการแข่งขันแอฟริกันเนชั่นคัพ เมื่อโดนถามว่าจะกลับมาอยู่กับทีมหรือไม่ วิลเชียร์ตอบว่า ผมไปที่นั่นได้รับการเชื้อเชิญเป็นอย่างดี ให้ไปร่วมวงซ้อม เรียกความฟิตกลับมา ซึ่งผมก็ทำได้ ผมกำลังซ้อมกับทีมชุดใหญ่ พวกเขามีมิดฟิลด์เพียบเลยนะ พวกเขามีเอลลี่เมเลนายด้วย หลังโดนถามว่าได้ลงสนามให้ทีมยูยี่สิบสามบ้างแล้วหรือยัง วิลเชียร์ตอบว่ายังเลย แต่หลังโดนคำถามว่าจะได้โอกาสในอีกไม่ช้าหรือไม่ เขาตอบว่าบางทีนะ แล้วคำถามที่ว่ามีโอกาสไหมที่จะได้เล่นให้ทีมชุดใหญ่อีกครั้ง หนูแจ็คไม่ฟันธง โดยบอกแค่ว่าผมไม่รู้นะเพื่อน เอาจริงๆเลย ผมไม่รู้ ปีแรดมองชาบี้จะประสบความสำเร็จกับบาร์ซ่า ชาบี้เอเนเดส นายใหญ่คนใหม่ของบาร์เซโลนาจะประสบความสำเร็จในอนาคตตามมุมมองของโรแบร์ต ปีแรด อดีตแนวรุกของอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศส โรแบร์ต ปีแรด อดีตแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศส แสดงความคิดเห็นถึงชาบี้เอเนเดส เทรนเนอร์คนใหม่ของบาร์เซโลนา มีบางอย่างที่พิเศษในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับทีมอาซูกาน่า หลังเข้ามารับตำแหน่งต่อจากโรนัลด์คูมันเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ตามรายงานจากเดริโอสปอร์ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บาร์เซโลนาประสบปัญหาทางการเงินขั้นรุนแรง ส่งผลให้พวกเขาสูญเสียนักเตะกำลังสำคัญในช่วงที่ผ่านมา ทั้งลีโอเนลเมซี่และอองตวนกิสมัน โดยไม่มีเงินทุนสำหรับการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ทดแทน ดังนั้นชาบี้จึงเผชิญงานยากหลังเข้ามารับงานต่อจากโรนัลด์คูมัน แต่ปีแรดยังเชื่อว่าเทรนเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ปี มีดีพอที่จะสร้างความยิ่งใหญ่กับทีมอาซูกาน่าเช่นกัน เมื่อคุณจะเป็นโค้ชของบาร์เซโลนาคุณรู้ว่าแท็กติกจะต้องอยู่กับลูกฟุตบอล นั่นทำให้คู่แข่งต้องวิ่ง เปียเรสกล่าวกับเดริโอสปอร์ต การเล่นด้วยการครองบอล คุณควรมีนักเตะที่มีคุณภาพจำนวนมาก คูมันมีนักฟุตบอลกลุ่มเดียวกัน แต่บางครั้งสิ่งต่างๆ ก็ work และบางครั้งก็ไม่ ชาบี้มีบางอย่างที่พิเศษ ในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับบาร์ซ่า เปียเรสกล่าวถึงเทรนเนอร์คนใหม่ของบาร์ซ่า ลากาเผยเตรียมตัดสินใจอนาคตช่วงตลาดหน้าหนาว อเลซองเดลากาเซตกองหน้าของอาร์เซนอลเผยว่าเขาจะตัดสินใจอนาคตของตนเองในตลาดเดือนมกราคมนี้ กองหน้าวัย สามสิบ ปีกำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ และจะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับทีมนอกลีกอังกฤษแบบฟรีเอเย่นต์ได้ในตลาดหน้าหนาวนี้ ปืนใหญ่นั้นพร้อมขายลากาเซตมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเดือนมกราคมนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะทำได้หากไม่ต้องการเสียตัวฟรี ลากาเซตพูดถึงสถานการณ์ของตนเองว่า แน่นอนเอเย่นต์ของผมกำลังพิจารณาเรื่องต่างๆ แต่ต้องรอจนถึงเดือนมกราคม เขาบอกกับเทเลฟูด ผมต้องการที่จะโฟกัสกับอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเราจะรอดูว่าข้อเสนอมีอะไรบ้าง ถ้ามันเป็นความท้าทายที่น่าสนใจ ถ้ามีโปรเจกต์ดีๆ ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่หวังพึ่งผม เพราะงั้นมันยังมีคำถามหลายอย่าง ผมขอรอจนถึงเดือนมกราคม เพื่อพิจารณาตำแหน่งของตนเอง ซีซั่นนี้ลากาเซตได้ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก สี่ นัด ยิง หนึ่ง ประตู ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ากุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าอยากจะรั้งให้เขาอยู่กับทีมต่อไป ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอดอินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรมเดลหวังดวลโดทดสอบตัวเอง อารันแรมเดล ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลยืนยัน ว่าต้องการเผชิญหน้ากับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยฟอร์มที่ร้อนแรง เมื่อทีมของตนจะต้องไปเยือนแมนยูในสัปดาห์หน้า เดอะกันเนอร์จะไปเยือนทีมโอลด์แทฟฟอร์ดในวันพฤหัสบดี ซึ่งอาจเป็นเกมแรกของราล์ฟ รังนิกกับทีมปีศาจแดงด้วย โรนัลโดวัย สามสิบหก ปี ทำได้เพียงประตูเดียวจากเจ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงกระนั้นแรมเดลก็ยืนยันว่าต้องการต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบกับซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสมากกว่าที่จะให้เขามีฟอร์มที่เงียบ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ปะทะกับโรนัลโด แต่ผมหวังว่าเขาดีที่สุดในการสู้กับเรา เพราะมันทำให้ผมมีโอกาสทดสอบตัวเอง แรมเดลกล่าว มันมากอยู่แล้วกับการที่คุณอยากไปที่ไหนสักแห่งอย่างโอลด์แทฟฟอร์ด ไม่มีความรู้สึกไหนจะดีไปกว่าการได้เห็นการเล่นระดับท็อปจากใครสักคน และบอกว่าผมได้สู้กับโรนัลโดอย่างเต็มที่ คะแนนความสามารถเด็กปืน ซาก้าและมาร์ตี้โคลเมตปืนใหญ่ฟื้นเร็ว เปิดบ้านอัดนิวคาสเซิลสองต่อศูนย์ ผู้ทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ บูคาโยซาก้า นาทีที่ ห้าสิบหก คนแอสซิสต์ตาวาเรส สองต่อศูนย์ กาเบรียลมาติเนลลี่ นาที หกสิบหก คนแอสซิสต์โทมิยาสึ แอรันแรมเดล เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกทีมคุมเกม ครองบอลเอาไว้ได้เหนือกว่าเยอะมาก แต่ก็มีจังหวะที่แรมเดลต้องออกแรงบินเซฟ ลูกยิงไกลของเชลวี่ ท้ายๆเกมเจอเซฟลูกยิงของแม็กซิแมงอีกลูก ลูกอื่นๆก็มีแต่ตรงตัวไม่ได้ยากเย็นอะไร เบนไว้ หกจุดห้า คะแนน แม้ว่าฝั่งขวาจะเจอแม็กซิแมง แต่ไว้ไม่ได้กดดันสักเท่าไหร่สำหรับเกมรับ ส่วนใหญ่ไว้จะชิงจังหวะตัดบอลได้ก่อนตลอด บทบาทการขึ้นเกมก็ยังมีตลอด อาจจะมีพลาดบ้างเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง จังหวะที่เกือบเสียบอล กาเบรียลมาเกาเยส หกจุดห้า คะแนน ตามประกบติดจนคาร์ลัมวิลสันกองหน้าตัวเป้าของนิวคาสเซิลจนพลิกบอลไม่ได้เลย เจอกาเบรียลถึงตัวตลอด รวมๆก็ไม่ได้เจองานหนักอะไร ทาเคฮิโร่โทมิยาสึ เจ็ด คะแนน เจอนิวคาสเซิลมาจอดรถบัส โทมิยาสึก็ต้องยอมเล่นเสียงมากขึ้น ในการเติมเกมขึ้นไป ซึ่งพอต้องเติมโทมิยาสึก็ทำได้ดี และมีส่วนในการแอสซิสต์ให้มาติเนลลี่ยิงลูกสองด้วย ส่วนเกมรับก็ไม่ได้เสียไปยังดีเหมือนเดิม ช่วยกันรองช่วยกันซ้อนกับไว้ได้ดี นูโน่ตาวาเรส เจ็ด คะแนน ได้รับโอกาสจากอาริต้าให้แก้ตัวจากความผิดพลาดในนัดก่อน ตาวาเรสก็ทำได้ดีโอเค แต่ครึ่งแรกบ้ายิงเกินไปหน่อย ซึ่งแต่ละครั้งก็ซัดข้ามคานไปแบบไม่มีลุ้น ครึ่งหลังเล่นได้เดียนตามากขึ้น มีส่วนในการจ่ายให้ซาก้าหลุดไปยิง เกมรับก็ถือว่าสอบผ่าน โทมัสปาเต หก คะแนน ปาเตต้องยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมามากกว่านี้ อิทธิพลในแดนกลางน้อยกว่าโลคองก้าเสียอีก ไม่ว่าจะเป็นการตัดเกมหรือการขึ้นเกม อัลเบิร์ตเซมี่โลคองก้า เจ็ด คะแนน เป็นอีกคนที่แก้ตัวจากนัดก่อนได้ดี การเล่นของโลคองก้าค่อนข้างทำได้ไหลลื่น และขึ้นไปสนับสนุนในพื้นที่สุดท้ายได้ดี มีบทบาทในแดนกลางของทีมเยอะเลย เอมิลสมิธโร หกจุดห้า คะแนน ดูจะโดดเด่นกับการวิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ มากกว่าที่จะเป็นการทำเกมเหมือนก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาก็มีโอกาสได้มงเต็มๆในกรอบเขตโทษ แต่ถูกเซฟไว้ได้หวุดหวิดอีกครั้ง บูคาโยซาก้า เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกของอาร์เซนอลในเกมนี้เลย และเป็นคนที่ยิงประตูให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ เป็นลูกยิงที่เฉียบขาดมาก แต่หลังจากนั้นเป็นข่าวร้ายของทีมเลย เมื่อซาก้าบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออก มาตินโอเดการ์ด หกจุดห้า คะแนน ได้ออกสตาร์ตตัวจริงบ้าง หลังจากลากาเซตได้ลงตัวจริง สี่ เกมก่อนหน้านี้ บอลทะลุช่องสวยๆ อาจไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ แต่การกระจายบอลในพื้นที่สุดท้ายทำได้ดีเลย ปีแอร์อเมริกโอบามยอง ห้า คะแนนกัปตันทีม มีโอกาสทองฝังเพชรที่ยิงประตูให้ทีมขึ้นนำในครึ่งแรก แต่โอบายิงซ้ำไม่กี่หลาไปชนเสา แล้วบทบาทกับเกมรุกของทีมค่อนข้างน้อย กาเบรียลมาติเนลลี่ เจ็ด คะแนน นาที หกสิบสี่ แทนซาก้า ลงมาแค่ สอง นาทีก็เป็น super sub มายิงประตูให้ทีมขยับนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ เป็นลูกยิงที่ยิงไม่ง่ายเลย พอหลังจากนั้นเกมเปิด มาติเนลลี่ก็ได้พาบอลลากจี้เข้าใส่ผู้เล่นของนิวคาสเซิลอยู่หลายครั้ง อเลซองเดลากาเซต หก คะแนน นาที เจ็ดสิบห้า แทนโอบามยอง ลงมาในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย ก็พอมีลุ้นทำประตูด้วยเหมือนกัน ครั้งแรกได้ยิงแต่เข้าข้างตาข่าย อีกครั้งได้หลุดไปแล้ว แต่มุมแคบจนยิงไม่ได้ โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ไม่มีคะแนน นาที แปดสิบห้า แทนปาเต ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอดอินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย